สวัสดีครับ ผมทนายพิชัย ก็วันนี้ผมมีเรื่องเล่านะครับ เป็นกรณีศึกษานะครับ สืบเนื่องจาก อี พี ที่ สี่สิบหก ที่ผมได้เล่าไว้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการที่เราเป็นเจ้าของบ้านนะ หรือเป็นเจ้าของอาคารก็ได้นะครับ ปล่อยเช่าให้กับนิติบุคคลนะครับ ก็อาจจะเป็นรูปแบบห้างหุ้นส่วนจำกัด หรือเป็นบริษัทจำกัดก็ตามนะครับ ให้เขาเช่าแล้วก็มาจดทะเบียนตั้งบริษัทนะครับ ทีนี้ปัญหามันก็เกิดไปอย่างที่ผมเล่าในคลิปที่ อี พี ที่ สี่สิบหก แล้วก็คือว่า พอเลิกสัญญาหรือ ผู้เช่าเนี่ยที่เป็นนิติบุคคลเนี่ยเขาย้ายออกไป ก็ขนย้ายทรัพย์สินออกไปเรียบร้อยแล้ว แต่เขาไม่ได้ย้ายที่อยู่ที่เป็นที่ตั้งบริษัทตามทะเบียนที่เขาจดทะเบียนไว้กับกรมพัฒนาธุรกิจการค้า ก็ทำให้เกิดปัญหากับเจ้าของบ้านเจ้าของอาคารแล้วก็ผู้เช่าใหม่ ทีนี้ก็ยังจะเกิดปัญหาไปยังถึงกรณีที่นิติบุคคลหรือบริษัทเหล่านั้นเนี่ยมีวัตถุประสงค์ไม่ได้ตั้งใจที่จะประกอบธุรกิจ แต่มีความตั้งใจที่จะตั้งบริษัทขึ้นมาเพื่อจะหลอกหลอกลวงเป็นมิจฉาชีพ ไปทำธุรกรรมฉ้อโกงอะไรต่างๆนะครับ ทีนี้ปัจจุบันเนี่ยก็น่าจะมีปัญหาลักษณะนี้เยอะ เหมือนมิจฉาชีพจับทางได้ว่าถ้าใช้ชื่อบุคคลเนี่ยบัญชีม้าในนามบุคคลธรรมดาเนี่ยไปหลอก ประชาชนจะเริ่มเริ่มไม่หลงเชื่อ จะหลอกไม่ค่อยได้ ก็เลยไปตั้งเป็นบริษัทซะเลย เพื่อให้ดูมีความน่าเชื่อถือ แล้วก็โอนเงินอะไรต่างๆ ก็เข้าบัญชีบริษัท เนี่ยเป็นลักษณะนี้ก็ทำให้ประชาชนมีความเชื่อมั่นมากขึ้นที่จะโอนเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับ ทางกรมพัฒนาธุรกิจการค้าเนี่ยเขาก็เลยได้มีมาตรการนะครับ เพื่อจะมาป้องกันปัญหานี้โดยการเปิดระบบนะครับ ในการที่จะเช็คที่ตั้งของนิติบุคคล เพื่อจะเช็คความน่าเชื่อถือของบริษัทต่างๆนะครับ ว่าที่จดทะเบียนตั้งมาเนี้ยมีตัวตนอยู่จริงๆไหม หรือว่าตั้งบริษัทมาตรงกับที่จดทะเบียนกับกรมพัฒนาธุรกิจการค้าไว้ไหม เพราะว่าถ้าเกิดมีประเด็นว่าที่ไปจดตั้งไว้ไม่ตรงนะครับ คือไม่ได้อยู่ตรงนั้นจริงๆ ไม่ได้ตรงกับที่จดทะเบียนไว้ ก็จะเป็นข้อสงสัยได้แล้วล่ะว่าบริษัทนี้น่าจะเป็นมิจฉาชีพ ก็จะมีการเรียกตรวจสอบจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้านะครับ ไปหรือมีหนังสือแจ้งให้มารายงานให้มา confirm ให้มายืนยันว่าตกลงบริษัทอยู่ที่ไหน ให้จดทะเบียนเปลี่ยนแปลงให้เรียบร้อย ไม่งั้นจะถูกเหมือนถูกแบล็คลิสต์ไว้ เหมือนมีการขึ้นไว้ที่ระบบที่การคัดข้อมูลนิติบุคคลหรือหนังสือรับรองบริษัทนะครับว่า บริษัทคุณมีที่อยู่ที่ไม่ตรงกับที่จดแจ้งไว้ ทั้งบริษัทเนี้ยยังมีความเสี่ยงที่จะถูกดำเนินคดีอาญาข้อหาแจ้งความเท็จต่อเจ้าพนักงานนะครับ หรือแจ้งความเท็จต่อเจ้าหน้าที่กรมพัฒนาธุรกิจการค้าเนี่ยว่าคุณมีที่อยู่ตามที่จดทะเบียนไว้เป็นที่อยู่นี้แต่ในความเป็นจริงไม่ใช่ แล้วก็บริษัทหรือห้างหุ้นส่วนจำกัดเหล่านี้ไม่ได้ไม่เคยได้รับความยินยอม ให้จดตั้งเป็นนิติบุคคลจากเจ้าของบ้านหรือเจ้าของอาคารมาก่อน นะครับ ก็เลยเป็นที่ไปที่มาที่ เกิดระบบนี้ขึ้น แล้วระบบเช็คข้อมูลนิติบุคคลนี้ไปเกี่ยวกับคลิปที่ผม เล่าไปก่อนในคลิปที่ อี พี ที่ สี่สิบหก อย่างไรก็คือว่า เนื่องจากว่าของเคสเนี้ยซึ่งผมคิดว่าเกิดโดยส่วนใหญ่เลยก็คือว่า เป็นการที่ เจ้าของบ้านหรือเจ้าของอาคารเนี่ยเขายินยอมตั้งแต่แรกให้จดทะเบียนตั้งบริษัทได้เพราะเป็นเงื่อนไขข้อตกลงในการทำสัญญาเช่า ทีนี้แต่ต่อมาเนี่ยมีการเลิกเช่ากันหรือผิดสัญญาเช่ากันอะไรต่างๆก็หมายความว่าปัจจุบันเนี้ยบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนจำกัดที่เป็นสถานะนิติบุคคลเนี้ย ไม่ได้เช่าอยู่แล้วย้ายไปที่อื่นแล้วแต่เขาไม่ยอมย้ายที่ตั้งนะครับ ทางทะเบียน ทางเจ้าของบ้านเจ้าของอาคารก็เท่ากับว่าปัจจุบันเนี่ยไม่ได้ยินยอมให้ใช้สถานที่ ที่บ้านเลขที่หลังเนี้ยที่ให้เช่าเนี่ยเป็นที่ตั้งบริษัทอีกแล้วนะครับคุณจะไปตั้ง คุณจะย้ายไปที่ไหนก็แล้วแต่บริษัทแล้วแต่นิติบุคคลนั้นเลยคุณย้ายไปที่ไหนคุณก็ควรจะย้าย ที่อยู่ทางทะเบียนด้วยนะครับ อ่ะลักษณะเนี้ยผมก็เลยได้มีการสอบถามไปยังทางกรมพัฒนาธุรกิจการค้าในที่ หน้าเพจของเขานะครับก็ที่เพจของกรมพัฒนาธุรกิจการค้าเนี่ยเขาโพสต์อัปเดตข่าวสารไว้เมื่อประมาณช่วงช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ว่าเขามีการเปิดระบบ ผมก็เห็นว่าลักษณะ เคสที่ผมเล่าไปเนี่ยน่าจะใกล้เคียงกับ ระบบนี้ที่จัดขึ้นมานะครับเพื่อตรวจสอบก็เลยอยากสอบถามไปว่าแล้วมีมาตรการอะไรบ้างที่ เป็นกรณีที่เจ้าบ้านเคยให้คำยินยอมแต่ปัจจุบันไม่ยินยอมแล้วอย่างเงี้ยต้องทำยังไง ก็ก็เลยสอบถามไปก็โชคดีนะครับที่ทางแอดมินหรือทางเจ้าหน้าที่ของกรมพัฒนาธุรกิจการค้าเนี่ย หรือเพจของกองทะเบียนธุรกิจเนี่ยเขาได้มีการเข้ามาตอบนะครับ ว่า ทางเจ้าของบ้านเจ้าของอาคารที่เช่าเนี่ยสามารถที่จะ ทำหนังสือนะครับแจ้งข้อมูลไปยังกองธรรมาภิบาลธุรกิจ เพื่อให้เจ้าหน้าที่ออกตรวจสอบสถานที่ได้นะครับถ้าหากปรากฏว่าเจ้าบ้านไม่ได้ยินยอมให้ใช้สถานที่นี้นะครับแล้วก็บริษัท ก็ไม่ได้อยู่ณสถานที่เช่านี้แล้วจริงๆนะครับ ทางกองธรรมาภิบาลเนี่ย ที่เป็นหน่วยงานของกรมพัฒนาธุรกิจการค้าเนี่ย ก็จะดำเนินการตามขั้นตอนก็คือจะมีการ ใส่หมายเหตุไว้ที่หน้าหนังสือรับรองนะครับแล้วก็มีหนังสือแจ้งเตือนไปยังบริษัทหรือกรรมการให้มาจดทะเบียนเปลี่ยนแปลงที่อยู่ให้ถูกต้องนะครับ ก็จะช่วยแก้ไขปัญหาได้นะครับเพราะว่า ถ้าเกิดมีการแจ้งไปแล้วนะครับ มีการแจ้งไปแล้ว เตือนไปแล้ว แล้ว ทางบริษัทหรือกรรมการ ยังไม่ได้มาเปลี่ยนแปลง อันนี้ผมก็คิดว่าต้องไปติดตามต่อนะครับ ว่าทางกรมพัฒนาธุรกิจการค้าเนี่ยเขาจะมีมาตรการยังไงต่อไป จะมีการเพิกถอนทะเบียนเลยไหม จะมีการ ลงโทษมาตรการอะไรยังไงต่อไป เพราะว่าจากที่ทราบที่ผมได้กล่าวไปเบื้องต้นแล้วว่า ถ้าเกิดบริษัทนะครับ หรือกรรมการมีการแจ้งที่อยู่ประกอบธุรกิจไม่ตรงกับที่อยู่จริง มีความเสี่ยงจะถูกดำเนินคดีอาญาข้อหาแจ้งความเท็จได้นะครับ ทีนี้ ก็ผมคิดว่าแน่นอนแหละ ถ้าเกิดว่าทางกรมได้มีการใส่หมายเหตุไว้ที่หน้าหนังสือรับรอง หรือมีการแจ้งเตือนไปยังบริษัทหรือกรรมการนั้นแล้วนะครับ ถ้าเกิดเขายังประกอบกิจการอยู่อ่ะ ผมคิดว่าเขาจะต้องรีบไปเปลี่ยน เพราะว่ามันจะกระทบต่อการประกอบธุรกิจของเขาต่อไป ถ้าเขามีเจตนาที่จะประกอบธุรกิจจริงๆนะครับ เขาจะต้องรีบมาแก้ไข เพราะว่าในทางปฏิบัติของการทำธุรกิจระหว่างกันเนี่ย ทั้งฝ่ายบัญชีการเงิน ทั้งส่วนจัดซื้อของคู่ค้าของธุรกิจเนี่ย เขาจะมีการตรวจสอบบริษัทหรือตรวจสอบนิติบุคคลอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าสามารถตรวจสอบข้อมูลได้ง่าย ที่เว็บกรมพัฒนาธุรกิจการค้าว่าคู่ค้าของเราลูกค้าของเราซัพพลายเออร์เราเนี่ยที่จะมาทำธุรกิจทำธุรกรรมต่อกันเนี่ยมีความน่าเชื่อถือไหม ที่จะทำการค้าต่อไปจะให้เครดิตกันจะทำการค้าขายกันจะส่งสินค้ากันอะไรประมาณนี้ ก็ผมคิดว่าเขาจะต้องรีบไปแก้ไขเพราะไม่งั้นเขาอาจจะกระทบต่อการทำการค้าต่อการทำธุรกิจโดยสุจริตของเขาได้ นะครับก็อันนี้ผมก็คิดว่า เป็นเหตุการณ์ที่ดีนะครับที่ทางกรมได้เปิดระบบนี้ขึ้นมาแล้วก็จะได้ช่วยเยียวยาอุปสรรคปัญหาที่เกิดขึ้นกับเจ้าของบ้านเจ้าของอาคารให้เช่ากับบริษัทเนี่ย ที่เป็นปัญหามานานแล้วจะได้แก้ไขไปใน ทางที่ถูกต้องแล้วก็ จะได้หมดเรื่องปวดหัวของเจ้าของบ้านสักทีนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทดลองนะครับ เข้าไปที่ ลิงก์ที่ทาง กรมพัฒนาธุรกิจการค้าเนี่ยเขาได้ให้ไว้นะครับว่าเป็นการทดลองใช้ระบบนะครับ เดี๋ยวก็คลิกเข้าไปที่ลิงก์ซึ่งลิงก์เนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ที่ใต้คลิปนะครับเผื่อใครสนใจจะเข้าไปตรวจสอบไปเข้าไปเช็คข้อมูลได้ด้วยตัวเองนะครับอันนี้เราลองกดไปที่ลิงก์นี้นะครับ อพอเข้าไปที่ลิงก์นี้จะก็จะเป็นลิงก์ของข่าวนะครับ ก็พอเข้าไปที่ลิงก์ของข่าวก็ปรากฏว่า ก็จะมีรายละเอียดของข่าวที่มาที่ไปของการเปิดระบบนี้นะครับ แต่ทีนี้ประเด็นก็คือไม่มีลิงก์ต่อให้เข้าไปที่ ระบบนี้นะครับมีแต่มีวิธีการขั้นตอนนะครับอย่างนี้ก็คือให้ไป search เว็บไซต์นะครับ ก็อาจจะคอมเมนต์นิดนึงนะครับว่าถ้าเข้ามาที่ข่าวนี้แล้วอ่ะน่าจะมีลิงก์ ลิงก์ทิ้งไว้ให้นิดนึงนะครับจะได้ไม่ต้องไปพิมพ์ search Google อีกรอบนึงเพราะว่า ลิงก์ที่เข้ามาเนี่ยก็เป็นลิงก์ของเว็บกรมแล้วนะครับ โอเคถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวไปต่อที่ หน้าแรกนะครับน่าจะเป็นส่วนของ Hot Service นะครับของกรม ลองดู หน้าแรกเข้าสู่เว็บไซต์นะครับอ่า Hot Service นะครับ Hot Service ก็จะไปเจอกับอ่าตัวนี้นะครับ ตรวจสอบที่ตั้งสำนักงานแห่งใหญ่ของนิติบุคคล อันนี้เราคลิกเข้าไปนะครับอ่าก็จะเจอหน้าตานะครับ การตรวจสอบที่ตั้งสำนักงานแห่งใหญ่ของนิติบุคคลนะครับ ก็เริ่มต้นจากการใส่จังหวัด อันนี้ผมจะกรองกรอก ข้อมูลบริษัทนะครับที่อยู่ที่ตั้ง บริษัทที่ปรึกษากฎหมายที่ปรึกษาธุรกิจที่ผมทำงานอยู่นะครับ อยู่ที่บางบัวทองแล้วก็ บางพัฒนา โอเค เดี๋ยวบ้านเลขที่ผมมันจะขออนุญาตเซ็นเซอร์นะครับ ทีนี้พอเราคลิกค้นข้อมูลไปแล้วเนี่ยก็จะขึ้นข้อมูล ตาม ที่ตั้งหรือบ้านเลขที่นะครับ ว่าบ้านเลขที่เรา หลังนี้นะครับ มีบริษัทอะไรจดทะเบียนอยู่บ้างก็จะขึ้นข้อมูล อันนี้มีอยู่สี่บริษัทนะครับ จดทะเบียนอยู่ที่นี่ ซึ่งเดี๋ยวผมคงจะขออนุญาตเซ็นเซอร์ชื่อบริษัทและก็เลขทะเบียนนิติบุคคลนะครับ เพราะว่าเป็นข้อมูลส่วนบุคคลนะครับของนิติบุคคล ก็เป็นการ ทำตัวอย่างให้ดูนะครับ ทีนี้เมื่อเราพบว่าที่ตั้งหรือบ้านเลขที่ของเรานะครับ มีบริษัทตั้งอยู่ ซึ่งปัจจุบันเนี้ยเขาย้ายไปแล้ว หรือเราไม่ได้อนุญาตให้เขามาก่อนนะครับ ก็จะขึ้นทีนี้ พอขึ้นปุ๊บเราก็จะไปกดตรงนี้ครับ ตรงคลิก การร้องขอให้ตรวจสอบที่ตั้งสำนักงานแห่งใหญ่ของนิติบุคคลนะครับ ก็คลิกตรงนี้เลย ระบบก็จะเปิด Windows ก็คือหน้าต่าง มาให้เราเห็นว่าถ้าเราจะร้องขอให้ตรวจสอบที่ตั้งสำนักงานแห่งใหญ่ของนิติบุคคลหรือที่ตั้ง ที่เป็นบ้านเลขที่ของเรานะครับ ก็ต้องปริ้นเอกสารตัวนี้นะครับ เพื่อจัดเตรียมนะครับข้อมูล เพื่อทำหนังสือนะครับ แจ้งไปยังผู้อำนวยการกองธรรมาภิบาลธุรกิจนะครับ เพื่อให้ตรวจสอบที่ตั้งสำนักงานแห่งใหญ่อันนี้ก็เป็นศัพท์ทางกฎหมายของ นิติบุคคลเขานะครับ อาจจะฟังดูแบบ ศัพท์มันดูเยอะๆหน่อยนะครับ ก็ต้องเตรียมเอกสารอย่างนี้นะครับ เจ้าของบ้านนะครับ หนึ่งก็คือสำเนาทะเบียนบ้านนะครับ ก็อันนี้จริงๆก็ปริ้นไปอ่านได้เลยนะครับ แต่ผมจะเล่าให้ฟังไปด้วยก็คือจะต้องเตรียมสำเนาทะเบียนบ้าน หรือสำเนาโฉนดที่ดิน สำเนาบัตรประชาชน สำเนาสัญญาเช่า หรือหนังสือยกเลิกการเช่าถ้ามีนะครับ แล้วก็แผนที่ ข้อห้าก็คือผู้ประสานงานเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ติดต่อนะครับ ข้อหกก็เลยข้อมูลอื่นๆถ้ามีนะครับที่จำเป็นเกี่ยวข้อง นะครับ ก็จะมีห้อยท้ายไว้ว่าหากที่ตั้งสำนักงานใหญ่นิติบุคคลที่ร้องขอให้ตรวจสอบอยู่ในพื้นที่กรุงเทพ ให้ยื่นเรื่องที่กองธรรมาภิบาลธุรกิจ หรือส่งเอกสารทางไปรษณีย์ หากที่ตั้งสำนักงานแห่งใหญ่อยู่ภูมิภาคหรือต่างจังหวัด ให้ยื่นต่อสำนักงานพาณิชย์จังหวัดที่นิติบุคคลนั้นตั้งอยู่ หรือทางไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์ที่อีเมล ก็ถือว่ายังดีนะครับที่สามารถส่ง หนังสือให้ตรวจสอบเนี่ย ไปยังอีเมลได้นะครับ อันนี้ก็ยังไม่รู้นะครับ ยังไม่เคยทดลองใช้นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าท่านใดนะครับ ได้ฟังคลิปนี้แล้วมีความประสงค์ที่จะตรวจสอบนะครับ ก็ลองทำตามขั้นตอนนี้ดูนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาลองมาอัปเดต มาคอมเมนต์อัปเดตกันนะครับว่า ทำแล้วแล้วได้รับการตอบตอบรับจากหน่วยงาน มีความรวดเร็ว มีความล่าช้าเพียงใด แล้วก็ได้ผลยังไงลองมาอัปเดตกันที่คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้ครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรืออยากจะให้ช่วย ดำเนินการให้ก็ ทิ้งข้อมูลมาได้นะครับ หรือติดต่อเข้ามาช่องทาง ไลน์ แอดที่ผมให้ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมแบ่งปันข้อมูลความรู้นะครับ ที่เกี่ยวกับเรื่อง การให้เช่าบริษัทในการจดทะเบียนตั้งเป็นนิติบุคคล หรือเป็นบริษัทนะครับ ไว้ประมาณนี้ครับ สำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ